ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละดีที่สุด
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you.
อะไรอ่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
นี่พี่บอส
Happy birthday to you.
โอ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ใครทำอ่ะน่ากินจัง
อันนี้ของแฟนคลับจีนเขาสั่งมาให้พี่สั่งให้
จริงเปล่า
จริงนี่ไงไชน่า
โอ้ยขอบคุณครับอุ้ยอันนี้
แอดมินด้วยนะแอดมินด้วยนะแอดมินว่า
เฮ้ยเรา อึ้งอ่ะ
เขาบอกว่ามาเดินถ่ายรูปเล่นกันเถอะ
อ่ะเป่าเลยนะเป่าเลยนะ
เป่าเลยเป่าเลยอธิษฐานก่อน
ไล่กันมาเรื่อยๆตั้งแต่บายพาไล่มา
ปอนที่ห้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่ะเป่าเป่าเป่า
ห้าไม่
ชีวิตแค่คงแบบเคย
ไม่ทันแล้ว
Happy birthday to
เป็นไฟเย็นหรือเปล่าเนี่ย
ไฟเย็น
you.
แต่เค้กหน่อยเร็ว
กินอ่ะ
ชิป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 
น่ากินใช่ปะล่ะ
พี่ถามว่าใครทำน่ากินมาก
มีคนแถวนี้ตกใจหมดเลย
น่ารักมากมากเลยอ่ะไม่ตก
อ่ะ น่ากินจังอ่ะ
ของเขา
ไม่ตกใจเลยอ่ะ
อ้าวแล้วของ
แล้วไม่แกบอกต้องมาเห็น
อ้าวพี่นะ
อ่าถ่าย
เต็ม เหมือนเด็ก แต่งตัวน่ารักเชียว
เรามาหา น่ารักจังเลยวิอัน
เบา
น่ารักจังเลยวิอันว้าว
โอ้อ๋อ
โอ้ย
เวลาเล่นต้องเล่นเบา
น่ารักจังเลย
เบา
เป็นบอก
ว้าว
โอ้
อย่าเล่นแรง
น่ารักจังเลย
พังนะ
อุ้ยน้องเขาแบบ
น่ารักอ่ะ
เนี่ยเหมือนสมัยตอน สมัยเรายังไม่มีแบบคุณครูสอนเรา
เลยนะ
อุ้ยน้องเขาทำเก่งอ่ะสมัยเรายังไม่มีแบบ เดี๋ยวปะ
กระโดดลง
ได้ปะ
ลืมได้เล่นได้แต่
แล้วมันเลื่อนได้
ต้องเล่นเบา
เอออย่าเลื่อนเลยเดี๋ยว แล้วมันเลื่อนได้เก่งมากพาดใช้เวลาทำนานไหมครับ
ๆทำนั้นวันละนิดวันละนิด
เก่งมาก
แต่อาทิตย์ที่แล้ว
นี่เป็นไงล่ะ
แล้ว มาปั่นตอนมา
เก่งมาก
ตอนอยู่นอกโซนมา
นิวเยียแก
เรานอกโซนสวยไหมนะ
อากาศเย็นกว่านั้น
เก่งมาก
จริงเหรอ
นิวเยียแก
เรานอกโซนสวยไหม
เก่งมาก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
New Year แก
เรานอกโฟนสวยไหม
เก่งมาก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
New Year แก เก่งมาก
เรานอกโฟนสวยไหม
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 ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
New Year แก เก่งมาก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
เรานอกโฟนสวยไหม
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 เก่งมาก New Year แก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
เรานอกโฟนสวยไหม
เก่งมาก New Year แก
เรานอกโฟนสวยไหม
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
เก่งมาก New Year แก
เรานอกโฟนสวยไหม
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
เก่งมาก New Year แก
เรานอกโฟนสวยไหม
เก่งมาก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
New Year แก เก่งมาก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม
New Year แก เก่งมาก New Year แก
ไหนอ่ะเจอไหมที่สนาม